เฮ้ย คนตายนี่หว่า ฮัลโหลคุณตำรวจครับมีคนตายครับ ที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ คนตายขนาดมากนะครับ
ศพยังอุ่นๆอยู่เพิ่งตายได้ไม่นาน
จิ้มเพื่อ ผมเป็น CSI ครับ ผมขอค้นตัวศพก่อนได้ไหมครับ
เชิญครับ
ครับ
ศพคนเยอะจังเลยครับ
ว่าไงครับหัวหน้า
ได้เวลาสืบสวนคดีมันกันอีกแล้วล่ะสิ ความคืบหน้าเป็นไงบ้างคุณหมอ
ผลจากการชันสูตรเขาโดนยิงที่แผ่นหลังครับ
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะหมอ
ผมก็ไม่รู้ครับ แล้วผล ชันสูตรออกมาว่าพบกระสุนแล้วก็สัญลักษณ์นี้ครับ
สัญลักษณ์กันเหรอ
มันคืออะไรอะคุณหมอ
ผมก็ไม่รู้ครับ
สัญลักษณ์สินะ ได้
หาข้อมูลได้บ้างไหม
ไม่ได้เลยครับ มันคือรูปอะไรกันยังไม่รู้
ลองหาดูก่อน เฮ้ย
อ้าว
ไม่เป็นอย่างนั้นเลยวะ
โถ่เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ หาข้อมูลไม่ได้อะทำไงวะ
ก็ไม่รู้เหรอ
โอ้ยนี่หาคนร้ายได้ไหมเนี่ย โอ้ย เอาไงดีวะ
ขออนุญาตครับ
เชิญครับคุณตำรวจ
ผมเจอข้อมูลเป็นสัญลักษณ์นี้แล้วครับ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของลัทธินักฆ่า เมื่อนักฆ่าฆ่าใครไปแล้วจะปรากฏอยู่ที่ร่างกายของผู้ตายครับ
ขอบคุณครับ
อย่างนั้นเหรอ
รีบตามหานักฆ่าเร็วเข้าก่อนที่มีคนตายไปมากกว่านี้
ครับ
เราบุกกันเลยไหมครับหัวหน้า
เอาเลยจู่โจมเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่กระสุนหมด
เฮ้ยเอาไปก็ได้ไม่มีเอาไงเฮ้ยนั่นไง เฮ้ยกระสุนหมด
มอบตัวซะนี่ตำรวจ
กระสุนหมด
แล้ว
หมดฤทธิ์แล้วสินะ
ว่าไงนะครับ
คุณนักฆ่าครับยิ่งคุณให้การมากเท่าไหร่โทษของคุณก็ยิ่งจะลดลงนะครับ
เอ็งจะยอมรับไหม
จากที่คุณฆ่านายกรกฎคุณจะยอมรับความผิดไหมครับ
เฮ้ย พูดสิวะ ไอ้น้องไป
ข้า ยอมรับก็ได้
นี่ผ่าน ชะลอหาพ่อมึงเหรอ
กูกลัวชน
ไม่มึง
ชะลอ
วิ่งมามึงวิ่งไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวกดเอง
นี่มันบันทึกอยู่
โอ้ยเหี้ย
กูมองไม่เห็นทางอ่ะกูกลัวชน
เอาใหม่ดิ
มึงไม่ต้องปิดหน้าหมดดิมึงปิดแค่หัว
ไอ้เหี้ย
กดเดี๋ยวนี้
ไม่ตรงไม่ตรง เริ่มแล้ว
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ไอ้เดี๋ยวไป ไอ้เดี๋ยวไป ไอ้เดี๋ยวไป
ได้เวลาสืบสวนคดีมันอีกแล้วล่ะสิ
เดี๋ยว ว่าไงครับหัวหน้า
ได้เวลาสืบสวนคดีมันกันอีกแล้วล่ะสิ
ว่าไงครับหัวหน้า
ได้เวลาสืบสวนคดีมันกันอีกแล้วล่ะสิ รีบตามหาสัญลักษณ์ รีบตามหาในค่าเร็วเข้าก่อนที่มีคนตายมากกว่านี้ ฝากไว้ก่อนเลย Assassin ฝากไว้ก่อนเลย Assassin
เดี๋ยว โอ้ยหยุด
ความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับคุณหมอ ความคืบหน้า
เอาเลย ไอ้เหี้ยกัน ไอ้เหี้ยกัน
มันเข้าเสื้อ
เฮ้ย
บอกแล้วไม่ถอยเนี่ย
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ผมเจอข้อมูลจากคนนี้แล้วครับเพราะว่าแผ่นน้ำเป็นสัญลักษณ์ของนักฆ่า ขออนุญาตครับคุณตำรวจ
เฮ้ย
ขออนุญาตครับคุณตำรวจ
สะเทือนพวกคุณจะได้
ขออนุญาต
อะไรวะ
ยิ้มเลยวะ
ผมยังอุ่นๆอยู่น่าจะตายแล้วไม่นาน พบคนเยอะจังเลยครับ
ความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
จากการสืบเอ้ยไอ้สัตว์